ด้านความพอเพียง ผู้ขอรับการประเมินดำรงตนโดยยึดหลักความพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า รู้จักประหยัดอดออม ใช้ชีวิตพอเพียงตามฐานะ เช่น การทำโครงการสวนพอเพียง ปลูกผักสวนครัว เพื่อให้นักเรียนและครูได้นำไปรับประทาน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า เช่น นำเศษวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์สื่อการสอน ทำกระเป๋าใส่ของจากกล่องเหลือใช้ เปลถุงนมโรงเรียน พวงมาลัยจากถุงนม คัดแยกขวดพลาสติกนำไปขายเพื่อหารายได้เสริม ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านความกตัญญู ผู้ขอรับการประเมิน ดูแลบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ตามกำลังความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะ แสดงความรักและความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ร่วมจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวาระต่างๆ ปฏิบัติกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ตักบาตรตอนเช้า และร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การร่วมเป็นจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายทั้งในโรงเรียนและชุมชน การทำกิจกรรมโรงเรียนสดใสร่วมใจออมทรัพย์ขยะ นักเรียนได้รับเกียรติบัตร การประกวดผลงานจากเทศบาลตำบลเขาสวนกวาง ในการขายขยะรีไซเคิล กิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิล ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ผู้ขอรับการประเมินรักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเอง คือ การพูดกับตนเองว่าจะมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนจนจบ ตามความรู้ ความสามารถ จนสามารถศึกษาเล่าเรียนได้จนจบการศึกษา ในระดับปริญญาโท ด้านบริหารการศึกษา ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ได้แก่ การให้ข้อมูล หรือการถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้อง ให้แก่ผู้เรียน จนผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ เช่น การสอนวิทยาศาสตร์ ก็สามารถเรียนรู้ถูกต้องตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และถูกต้องตามตัวชี้วัด ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ละอายและเกรงกลัวต่อการกระทำผิด เช่น การได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ครูที่ปรึกษา ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆ ด้านความรับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ เช่น การแต่งชุดข้าราชการ ชุดปกติขาว และชุดเต็มยศในงานต่างๆ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เช่น การได้รับมอบหมายการจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ การได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ได้รับมอบหมายงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จนได้รับรางวัลระดับเงิน ประเภทสถานศึกษาประถมขนาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนด และมีแผนงานเป็นที่ยอมรับ ด้านอุดมการณ์คุณธรรม ผู้ขอรับการประเมินอุทิศเวลา ในงานที่ได้รับมอบหมาย และงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการตรงต่อเวลา ช่วยเหลืองานชุมชนและหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีความพยายามและอดทน ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน เอาใจใส่งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการ อย่างเต็มความสามารถ เป็นที่ปรึกษา คอยแนะนำ ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานและชุมชน ด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการตรงต่อเวลา ช่วยเหลืองานชุมชนและหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีความพยายามและอดทน ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน